วันนี้ วันจันทร์ที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 อาหารวันนี้ เมนูเช้า โจ๊กหมู เมนูเพลปลาทูทอด น้ำพริกกะปิ ผักสด มะระยัดไส้ ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รนัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนีโย หลวงตาเตชวัน อาภากโร พระด็อกเตอร์ปวิทัย วชิรวิชโช พระอาจารย์นเรศ ทติปุญโญ พระนิโรธ อภิยาโน คณะสงฆ์วัดธรรมวิเชียร และคณะอุบาสิกา Abundance 21 Days กัลยาณมิตรคุณแม่นวลชวี กัลยาณมิตรสุปราณี ธรรมวิจิตรเดช บริษัทไทย PAC Industry จำกัด กัลยาณมิตรนันทวัน กัลยาณมิตรอัญชุลี เมฆาพร กัลยาณมิตรดวงใจ เหรียญไพโรจน์ กัลยาณมิตรวาสนา กัลยาณมิตรวุฒิตา กัลยาณมิตรกนิษฐา พันธุรักษ์ กัลยาณมิตรสุชาดา ชัยวัน กัลยาณมิตรคุณแม่คุย แซ่บัง กัลยาณมิตรพิมพ์นภัส สิริรัตน์เดชาโชติ กัลยาณมิตรจิตตินันท์ วัฒนสิริพรชัยกุล กัลยาณมิตรบุญส่ง กัลยาณมิตรสิริทรัพย์ กัลยาณมิตรนายแพทย์จักริด กัลยาณมิตรภัทรพล บรรจง รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ